เอาถึงจุดหมายแล้วครับ รู้สึกมีปัญหา
ได้
คันปกครอง
ฟ้าดุมฮะ
โอ้โห
น้ำมันจะได้เติมแล้วนะ กาไปเติมน้ำมัน หักเลยเหรอ หักซื่อ
โอ้หักเลยไหม
ถอด ถอดเลยไม่ไปขัดหรอก
<laughs>
ก็รู้คือว่า ถ้าที่แรกว่า แก๊ปพอนะกูเปิดคันเร่งยาวๆให้มันสุดเขตกันเลยแล้วกูไปเสี่ยงในป่าถึงไหนแล้วอ้าวกูขึ้นไปป่าขึ้นมา
โยงอี
กินข้าวเรียบร้อยครับ
ลากหนักเลยรอบนี้ น้อย มันถ่าวอ่ะ เรือ
มาเที่ยวมันนี่
เจ้าของรถไฟเหรอไหม
รถไม่เต็มคัน
ทางซื้อใหม่
ผมไม่เข้าใจพี่เลย เอาถอยก่อนถอยก่อนพีท มึงเกี่ยวลูกบอล
แค่เปลี่ยนไอ้ปั๊มน้ำมันจะมาทำอะไรพี่
ตะกี้มันกับผมไม่เห็นดิเนี่ยมาถ่ายรูปมันอยากไม่เห็นดิ มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
มองแบบงงเนี่ย เฮ็ดอย่างนี้เลยเขาหมาย
ไม่ลงแล้วไป รถจอดบักโดนมาไม่เห็นน้องมาถ่ายรูปอยากเห็นรถ
150ครับ
ครับ
เติม หัวเชื้อ150ครับ
ครับผม
อ๋อสอนมาถ่ายทางนี้ด้วยทางนี้ไหม
ทางนี้ก่อนเอาทางนี้ก่อน
กูบอกว่ามัน95แล้ว
ถอดข้อเลย
ปีนี้ถ่ายนี่ถึงอะไรกันไหมหมอง
ถ่ายรูป
ที่นี่หลบดิ มึงอะหลบ
ด้วยดิแบบเข้ากล้อง แบบมองดูเขาอะ
แดดมันห่อนอยู่ผมข้าวบูอยู่ทั้งคนเหรอ เอาเนี่ย ดวงยา โจดี้โพกับเอ็มร้อยเลย
กูหลอนกูเหรอ คือหลอน
เป็นวะนี่เป็นวะนี่โอ้ยระดับเทพเด้นี่ ลูกศิษย์เด้นี่
เอาคนนี้เอาได้อยู่
ไอ้บุ้มไหนวะไอ้เขา
อะไรครับ
กลับบ้านไปเขาลืม
ได้มุมนี้ได้ไหม
โอ้ยจุกได้ไหมเนี่ย
ผมบน
น้อยใจอีกแล้ว
ไว้ใจเอามาแรงมาเนี่ยไม่กินเราเด้อมาแรงเก็บตัว
ก่อนให้เขาก่อนน้ำมันจะหมดก่อน
ใครอยู่วิกเตอร์ชมพู่มาบ่มา วิกเตอร์ชมพู่อ่ะ
เป็นฝรั่งเศสเรา
เสื้อเดี๋ย เปลี่ยนเป็นเสื้อแล้วเดี๋ยว
กับเรียบร้อยสีดาวเขาเลย
โอ้โห
แอบแย่ตั้งงบไป100,000แสนกว่าครับ
กี่ว้าว
รถกันละ400,000 เอา
เอาค้างถังไว้ก่อนค้างถังไว้ก่อนค้างถังไว้ก่อน
ตอนล่ะ
จุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อย เดี๋ยวเราค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
เอาไปรัดไว้
ไม่รู้
ที่แดงเหรอ ขากลับได้ขี่ได้มาหลังมันขูดมาหลังทอดต้องขูด ขูดก็ซื้อใหม่ได้ตัว ทำท่อใช่ไหม
กูยังเปรี้ยวๆอยู่เลย โบ้ยอย่างนั้นหลักก็ไม่ต้องเอาท่อออกซื้อใหม่
เออตามนั้นแหละ
ทั้งพ่อเขาสิ
ไม่ใช่ถ้าไปคุยไม่ได้กูออกมาว่ากูขายรถเลยกูขายสภาพรถมีท่อเลย มัดไว้พิษขวดเปล่ามัดไว้ดังฟิว
เชือกเราหายไหม
ไหน
นี่พร้อม ถอย มารถสนามก็มา
ไปแล้ว
ผมว่าอย่าไปย้ำอยู่ดีใช่ไหมพี่ ถ้าย้ำใหม่มันก็แน่น
เขาฟ้อนมาเติมเดี๋ยว
เออมันตรงนี้
โอ้เยี่ยมพ่อมา
ต้องจัดธรรมดาไม่ควร